ได้แก่ หนึ่ง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชมีท้าวจตุโลกบาลดูแลโลกทั้งหลายทั้งสี่ทิศ คือเมื่อเป็นมนุษย์ทำบุญไม่ค่อยเป็นไม่รู้หลักการทำบุญ และไม่ค่อยได้สั่งสมบุญนานๆทำครั้งหนึ่ง เมื่อทำก็ทำไม่มาก หรือทำบุญเอาคุณบุญที่ได้ก็ไม่บริสุทธิ์ ไม่สมบูรณ์บาปในตัวก็มีอยู่แต่ว่าบุญมากกว่า เมื่อละโลกใจนึกถึงบุญก่อนก็ไปสวรรค์ชั้นนี้ สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งดีงามเป็นสิ่งที่ควรทำกระทำแล้ว ก็สั่งสมบุญสั่งสมความดีมีคุณธรรมมีความละอายต่อบาปด้วย เมื่อละโลกก็จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ สาม สวรรค์ชั้นยามาซึ่งแปลว่าสวรรค์หรือแดนที่อยู่ของเทพผู้ปราศจากทุกข์ในสวรรค์ชั้นนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญเพราะอยากจะสืบทอดและรักษาประเพณีแห่งความดีงามนั้นไว้ทำนองว่าวงตระกูล สร้างสมความดีมาอย่างไรก็อยากจะรักษาประเพณีไว้หรือผู้หลักผู้ใหญ่สอนอย่างไรบรรพบุรุษทำมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นทำกันไปตามธรรมเนียมเมื่อละโลกแล้วส่วนใหญ่จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ สี่ สวรรค์ชั้นดุสิตแปลว่าแดนเป็นที่อยู่ของเทพผู้อยู่ยินดีอิ่มเอิบด้วยสิริสมบัติของตน คือเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ทำบุญเพื่อปรารถนาสงเคราะห์โลกปรารถนาให้ชาวโลกมีความสุขมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพื่อตนเองอย่างเดียวแต่เพื่อสงเคราะห์โลกเพื่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเมื่อละโลกแล้วก็จะไปสวรรค์ชั้นนี้ ห้า สวรรค์ชั้นนิมมารดีแปลว่าแดนเป็นที่อยู่ของผู้ยินดีในการเนรมิตคือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เห็นผู้อื่นทำบุญแล้วได้รับการยกย่องส่งเสริมจึงอยากจะทำบุญนั้นบ้างอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างเมื่อละโลกแล้วจะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ หก สวรรค์ชั้นปรนิตโตสวัสดีแปลว่าแดนที่อยู่ของผู้มีอำนาจ ให้เป็นไปในสมบัติที่เนรมิตเองหรือผู้อื่นเป็นผู้เนรมิตให้เป็นเทพนครที่กว้างใหญ่มากและแบ่งเป็นสองแดนคือแดนเทพยดาและแดนมารคือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญด้วยความเลื่อมใสเคารพในทานทำแล้วมีความรู้สึกปลื้มใจทั้งหวังผลดีและไม่หวังผลในบุญที่ทำนั้นเมื่อละโลกและจะบังเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้